สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่หนาวมากจริงๆเลยนะคะ นี่คือทั้งฝนตกแล้วก็หิมะลงมาพร้อมกันเลยนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มขาวแล้วนะคะ บนพื้น บนพื้นข้างล่างบนสวนนะคะ โอ้แล้วก็ลมแรงมากค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลมแรงแล้วก็หิมะก็ตกแรงด้วยค่ะ ดูนะคะหลังคา ดูหลังคาโน่น เริ่มขาวแล้วนะคะ โอ้ย หนาวมากค่ะเพื่อนๆ ดูสิ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเอง ทั้งหิมะทั้งฝนตกลงมาพร้อมกัน แล้วก็เม็ดใหญ่มาก หิมะเม็ดใหญ่มากนะคะ นี่ไม่ใช่ลูกเห็บนะคะ อันนี้เป็นหิมะ <laughs> หิมะกับฝนตกพร้อมกัน อ๋อ แล้วดูบนเขาโน้นก็เริ่มขาวแล้วนะคะ โอ้ย ประเทศกรีซของดิฉัน ดูสิ ตามพื้นเริ่มขาวแล้วนะ ฮู้ อันนี้คือบนหน้าต่างนะคะ โอ้ย นี่ นี่หน้าต่างบ้านอชิตานะ <laughs> หิมะมันเกาะนะคะ ดูสิ แข็งเลยนะ นะ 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 โอ้ย ตายละ ทั้งฝนทั้งหิมะลง แล้วก็ร่องมันข้างล่างเห็นไหมคะเพื่อนๆ แปลงมันดิฉันข้างล่างโน้นนะคะ ก็เป็น <laughs> ขาวไปด้วยหิมะนะคะ เออ โอ้ยตายแล้ว ลมแรง ไม่กล้าออกไปข้างนอกเลย หนาว หนาว หนาวหนาวจริงๆค่ะ หยุดไปแล้วนะคะ สำหรับฝนหิมะเมื่อตะกี้นะคะ แต่ว่าท้องฟ้าก็ยังคงมีเมฆหนาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หนาวจับจิตจับใจเลยนะคะ ดูบ้านแต่ละหลังก็จะควันไฟ <laughs> ปล่องไฟทำงานอย่างหนักนะคะ แล้วก็หิมะที่ค้างอยู่ตามพื้นดินก็เริ่มละลายไปกับน้ำฝนแล้วนะคะ แล้วตอนนี้นะคะดูนี่ ตรือมือของอชิตาใช่ไหมคะนี่ค่ะ ก็คือบวมนะคะ นี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้ย เห็นไหมอ่ะ ไม่ชัดเลย น่ะบวมพอบวม หนาวมากนะคะ มันก็ทำให้มือบวม ทั้งบวมทั้งเหี่ยว แข็งเนี่ยเนี่ยบวมไปหมดเลยนะคะ ข้างนี้ไม่เท่าไหร่ ข้างนี้ไม่ค่อยบวมนะ หนาวมาก หนาวหนาว ก็ต้องขอจบรายงานสภาพอากาศบนภูเขาของอชิตาแต่เพียงเท่านี้นะคะ หนาวหนาวหนาวเดี๋ยวขอตัวไปซุกผ้าห่มก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ